ไปดูนะครับทางด้านของทัพเรือภาคที่1นะครับเขาจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหมและทัพเรือภาคที่1ครับ ทัพเรือภาคที่1นะครับเชิญชวนกำลังพลจิตอาสาจากกองบัญชาการทัพเรือภาคที่1เรือในกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่1กองพันต่อสู้อากาศยานที่21โรงเรียนชุมพลทหารเรือสนธิกำลังกับทางกำลังพลจิตอาสาเทศบาลตำบลบางสะเรเทศบาลตำบลเกตแก้วเทศบาลตำบลพลูตาหลวงพร้อมด้วยประชาชนในชุมชนบางสะเรร่วม100นายจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ณวัดบางสะเรคงคารามเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาทัพเรือภาคที่1และเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหมในการนี้ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่1ครับได้จัดซุ้มอาหารพิเศษเลี้ยงกำลังพลจิตอาสาและประชาชนทั่วไปที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้เพิ่มเติมอีกด้วย กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่3ส่วนหน้าจัดชุดลาดตระเวนลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์และอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ป้องกันเหตุไฟป่าส่วนสถานการณ์จุดความร้อนในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 เกิดจุความร้อนสะสม 13,082 จุด ลงจากช่วงเดียวกันของปี 2564 21,281 จุดคิดเป็นร้อยละ 61.93 ซึ่งล่าสุดสถานการณ์เริ่มมีจุดความร้อนเพิ่มสูงขึ้นรวมถึงมีคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์เริ่มส่งผลกระทบต่อประชาชนจึงขอความร่วมมือทุกภาคส่วนร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการงดเผาของในแต่ละจังหวัดอย่างเคร่งครัด